จะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เมนูข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดไข่อ่าวิธีนี้ใครทำก็อร่อยมือใหม่ขนาดไหนก็ต้องติดใจจ้า มาดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่การใช้นะคะ วันนี้ค่ะ ข้าวเหลือนะคะ เป็นข้าวเย็นเหลือ ข้าวแช่เย็นอะไรเงี้ยค่ะอ่าไม่ต้องทิ้งนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลุ้มใจไปค่ะโอ้ยข้าวเหลือเยอะนำมาผัดไข่เลยค่ะหรือเพื่อนๆข้าวไม่เหลือหุงใหม่ก็หุงแบบขัดขาดน้ำอ่ะก็หุงให้เขาแข็งๆหน่อยไว้สำหรับผัดข้าวอะค่ะหนึ่งจานเตรียมไว้แบบนี้นะคะไข่ไก่สี่ฟองค่ะแล้วการก็จะเพิ่มความหอมด้วยต้นหอมค่ะเป็นข้าวผัดที่แบบว่าง่ายๆเหมาะมากๆเลยนะคะกับลูกๆเนาะเมนูเร่งด่วนก่อนไปโรงเรียนค่ะลงมือทำกันเลยค่ะการมีวิธีค่ะแบ่งปันกันนะคะนิดเดียวเล็กน้อยค่ะไข่ไก่ค่ะหยิบขึ้นมาหนึ่งฟองนะคะตอกไข่ใส่ถ้วยก่อนค่ะหาชามผสมมานะคะอ้าวไข่ไม่เสียนะคะโอเคใช้ได้ วิธีการทำให้ผัดออกมาแล้วนะคะไข่เคลือบข้าวค่ะไข่เคลือบข้าวการก็จะเอาข้าวอะค่ะมาคลุกกับไข่ก่อนนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะว่าจะคาวไหมจะอะไรไหมหลายๆคนลองทำกินแล้วหอมค่ะ วิธีนี้อะค่ะจะเป็นวิธีที่ทำให้ข้าวอะค่ะเขามีกลิ่นหอมแล้วก็ที่สำคัญนะคะเม็ดข้าวเขาก็จะสวย นุ่มเด้งเลยนะคะนี่เลยค่ะวันนี้นะคะการใช้ไข่หนึ่งฟองค่ะคลุกกับข้าวแบบนี้เลยนะคะ เป็นวิธีง่ายๆค่ะลองทำกันดูนะคะ อาจจะแตกต่างจากวิธีเดิมๆนิดหน่อย <laughs> วิธีเดิมๆที่เคยผัดนะนะคะนิดหน่อยค่ะเนี่ยค่ะ ผัดจานใหญ่ขนาดไหนเขาก็จะหอมนะไม่ต้องกังวลเลยค่ะเรื่องกลิ่นคาวของไข่อะค่ะไม่มีแน่นอนเขาจะมีความหอมเข้ามาแทนนะอ้าวอ่าเนี่ยค่ะคลุกข้าวกับไข่อะค่ะให้เคลือบเคลือบเนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะพักไว้แล้วก็ไปลงมือผัดได้เลยจ้า นี่นะคะให้เพื่อนค่ะเอากระทะนะคะใส่น้ำมันค่ะน้ำมันใส่แค่พอเคลือบเคลือบนะคะหลังจากนั้นการก็จะเอาข้าวอะค่ะที่คลุกกับไข่ไว้แบบนี้นะคะนี่เลย แบบนี้นะคะใส่ลงไปเลยจ้า การจะเอาข้าวมาผัดก่อนนะคะ นี่ เนี่ยค่ะจะทำให้เม็ดข้าวนะคะเขาสวยสีไข่กันอ่ะมันไม่ค่อยแดง <laughs> ข้าวผัดไข่แบบหอมหอมหอมไข่เลยค่ะหอมไข่ของแท้ <laughs> กินคู่กับน้ำปลาพริกนะ จานเดียวเลยค่ะครบเลย เด็กๆก็ชอบนะคะแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะหุงข้าวแบบให้ขาดขาดน้ำหน่อยนะ เนี่ยหรือก็ไม่ก็เป็นข้าวเย็นนะคะเม็ดเขาจะสวยๆร่วนๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อไข่นะคะเขาแห้งนะคะ แล้วเขาก็เกาะที่เม็ดข้าวนะคะ แบบนี้แล้วนะคะ ค่ะ พอค่ะ เม็ดข้าวตอนนี้นะคะ แยกเป็นเม็ดไข่เม็ดมันแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ อ้าว กาญก็จะตักข้าวอะค่ะ พักขึ้นไว้ก่อนนะคะ เอาค่ะ ทีนี้เราก็ตักข้าวเนี่ยค่ะ ข้าวก็จะร่วนๆร่วนๆแบบนี้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ตักขึ้นไว้เลยจ้า ใส่กับกระมังเดิมอะค่ะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาทำการผัดจริงกันแล้วค่ะ อ่าเพื่อนใส่นะคะ น้ำมันค่ะ พอประมาณนะคะ การจะไม่ผัดให้ข้าวแบบว่าน้ำมันเยิ้มจนเกินไปนะคะ การจะเพิ่มไข่ไปอีกหนึ่งลูกนะคะ นี่การแอบเพิ่มไข่ไปอีกหนึ่งลูก <laughs> น้ำมันร้อนค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลยจ้า แบบนี้เลยนะคะ อ่า ทำการกระจายไข่ค่ะ แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ กระจายไข่นะคะ ไข่แดง การต้องการให้ไข่อะค่ะ ออกเป็นแบบว่ามีสีแดง สีขาว สีเหลือง สีขาวนะคะ เคลือบๆกันค่ะ นี่ ยังไม่ต้องรีบยีเขาเขานะคะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ ไข่เริ่มเซ็ตตัวนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ ไข่พอไข่เริ่มแห้งประมาณนี้ ก็ให้ใส่ข้าวกลับลงไปเลยค่ะ ทำการคลุกเลยค่ะ นี่เลย ข้าวผัดไข่นะคะ ปรุงรสค่ะ ง่ายๆค่ะ โดยการจะใส่น้ำปลานะคะ สักประมาณหนึ่งช้อนค่ะ โดยที่ว่าโรยขอบๆแบบนี้นะคะ ให้น้ำปลาค่ะ เขาสัมผัสกับกระทะนะคะ เขาจะได้มีกลิ่นหอมๆค่ะ โรยขึ้นมานะคะ อ่า น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ คลุกค่ะ ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ การจะปรุงแค่นี้นะคะ น้ำตาลกับน้ำปลาค่ะ อืม หอมมาก หอมไข่ หอมน้ำปลานะคะ เป็นข้าวผัดแบบแห้งๆ แล้วก็ร่วนๆนะคะ ไม่เค็มเพิ่มเติมได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ข้าวแห้งดีแล้วนะคะ ผัดไฟแรงค่ะ ให้เม็ดข้าวนะคะเขาดีดๆเลยค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเพิ่มความหอมด้วยต้นหอมค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟจ้า ข้าวผัดไข่ง่ายๆนะคะ เม็ดร่วนๆค่ะ หอมก้นกระทะแบบนี้เลยจ้า ผัดแบบข้าวดีดๆเด้งๆเลยนะคะ ข้าวมีความนุ่มๆเลยจ้า ทำง่ายๆนะคะ ลองดูกันค่ะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ